เกมจับผิดภาพวัด IQ สมองนะฮะ เริ่มแรกเข้ามาที่gamephotohunt.com ก่อนนะครับ นี่ อย่างตรงนี้ เห็นไหมครับ เห็นความต่างไหม โอเค เห็นละ เริ่มเห็นแล้วครับ น่าจะเป็นตรงนี้ ที่สองนะฮะ น่าจะเป็นตรงหลังคามุมนี้ นะฮะ สามน่าจะนี่เจอแล้วครับ อันนี้มันใหญ่กว่าปกติ แล้วก็ สี่อันนี้คุณอาจจะมองไม่เห็นนะฮะ ผมบังพอดีเลยเป็นส่วนตรงนี้ แล้วก็เหลืออีกหนึ่งจุดนะ นี่ต้นไม้ฮะ โอเค ตอนนี้ได้มา 13 แต้มนะครับ ไปกันที่ภาพต่อไปเลยนะฮะ อันนี้สังเกตง่ายเลย จุดด้านบนนะฮะ ก็ อันนี้ อ๋อ นี่ อันนี้ภาพมันจะไม่เหมือนกันครับ ซ้ายขวา เหมือนมันสลับกันครับ 1 2 3 จุดละ <coughs> แล้วก็ หลังคามีไหม ไม่มี โคมไฟแดงมีอะไรผิดปกติ อ๋อ นี่มันกลับหัวครับ ซ้ายขวากลับหัว โอเค เหลือแค่2จุดนะฮะ เสื้อผู้หญิงคนนี้นะครับ สีเขียวเนี่ย โอเค นี่เห็นพอดีนะครับ มีผู้ชายคนนี้เพิ่มขึ้นมาได้20 แต้มแล้วนะฮะ ไปที่อันต่อไปนะฮะ นี่ ไข่ครับ แดง ที่เหลือ อ๋อ นี่ตรงนี้มันจะเข้มหน่อยฮะ โอเค แล้วก็ หมูสาม ไม่น่า ไม่ต่าง นี่ครับ อันนี้เหมือนมันล้นมาหน่อยนึง แล้วก็ นี่เปล่า เหมือนอยู่ ไม่รู้แล้วครับ ไม่เห็นละ ใครเห็นบ้างเนี่ย นี่เปล่า ไม่ใช่ โอ้ย ถ้าคุณอยากเล่นนะครับ ลองสแกน QR หรือผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะ ในคอมเมนต์นะ ลองเข้ามาเล่นกันดู ดูซิว่าคุณจะผ่านไปได้กี่ด่าน